เอาถุงไว้เนาะ
ดอกมะม่วง รดน้ำผัก รดน้ำผักบัดที่นี่ ดอกมะม่วง รดน้ำผัก รดน้ำผักบัดที่นี่
หอมแดง นี่นะ รากก็ออก มันสิแห้ง แล้วมันจะแห้ง ให้ความอบอ้าวมันสักหน่อย ต้มได้ความอบอ้าวจากถุงนี่มันจะ
ใหม่เมื่อใดก็มาส้มแต่สวนพี่น้อง อันนี้มันร่วงโรยแล้ว มันมีเมล็ดไหมเนาะนี่เนาะ ไม่มี
หอมแดง นี่นะ รากก็ออก ออกแล้วก็เป็นเม็ด จังสี่ จังสี่ก็แตกออก เห็นบ่ ออกเนาะ เฮาก็ไปปลูกบัดที่นี่พุ้นละตอนมื้อแลง มื้อแลงจังสิได้ปลูกเนาะพี่น้อง อ๋อ อันนี้มันจูนพูนอยู่ พุ้น รากออก เอาไว้สักก้อนผัก ไปกันเลยค่ะ หอมแดง นี่นะ รากก็ออก
โอ้ ผักอีตู่มันคือเป็นจังซี่พี่น้อง มันเป็นเหลืองๆ ก่อนจะรดน้ำผักเราก็ชมสวนดอกไม้ก่อน พี่น้องมาชมสวนดอกไม้ ป้าด ดอกบักนาวไหม ดอกมะนาวร่วงขาว คอสมอส
<laughs> ไปไกลบ่เห็น นี่ไหม นี่ ต้องดูใกล้ๆ อันนี้
โอ้ ผักอีตู่มันคือเป็นจังซี่พี่น้อง มันเป็นเหลืองๆ
หอมแบ่งค่ะ หอมแบ่ง ขุดแปลงไว้และ รากบ่ออกนะ รากไม่ออก ไม่งอก แต่มันรากงอกจังสิ เอาปลูกไว้มันก็ติดง่ายเนาะ
สวยๆ ต้นอันนี้ก็แตกขึ้นแล้วเว้ย ได้ปุ๋ยได้ฝุ่น ฝรั่งของเรา
เอาถุงไว้เนาะ ได้สองคืน ตัดไว้ได้สองคืนพี่น้อง คือสามคืนสิพอดีเนาะ เบิ่งฮากเพิ่นพุ่น เอาตอนเย็น บ่ตอนเย็นมื้อนี้ก็ตอนเย็นมื้ออื่น สิปลูกมื้อนี้แหละ ตอนเย็นวันนี้แหละ เพราะว่าจูนพูนอยู่ คุณ รากออก ห่อไว้สักก่อน ตอนเย็น บ่ตอนเย็นมื้อนี้ก็ตอนเย็นมื้ออื่น สิปลูกมื้อนี้แหละ ตอนเย็นวันนี้แหละ เพราะว่า
มาดูดอกดาวเรือง โอ้ สวยงามคักพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ เหลืองมันคือบ่งาม โอ้ ผักแพวงามล่ะ ผักแพว ดอกมะม่วง รดน้ำผัก รดน้ำผัก บัดที่นี่ ได้เวลาละสายแล้ว
อันนี้ก็ได้ สี่ต้นนี่นะพี่น้อง คันเอาเฮาไปปลูกนี่ นี่สิมีสอง สิแบ่ง
ดอกไม้สวยๆ ดอกคอสมอส
<laughs> ไปไกลบ่เห็น นี่ไหม นี่ ต้องดูใกล้ๆ อันนี้ห่างกันออก บ่แม่นว่ามียอดเดียวนี่นะพี่น้อง เพิ่นจึงเอิ้นว่าหอมแบ่ง แบ่งออกจังซี่ไหม แบ่งออก อันนี้ก็ได้ สี่ต้นนี่นะพี่น้อง คันเอาเฮาไปปลูกนี่ นี่สิมีสอง สิแบ่ง
ดอกไม้สวยๆ ดอกคอสมอส เหลืองมันคือบ่งาม โอ้ ผักแพวงามล่ะ ผักแพว
น้ำผัก ไปกันเลยค่ะ
เหลืองมันคือบ่งามโอ้ผักแพรวงามล่ะ ผักแพรว
ได้2 คืน ตัดไว้ได้2 คืนพี่น้องคือ3 คืนสิพอดีเนาะ เบิ่งหากเพิ่น เขา
ได้เวลาละสายแล้ว ก่อนจะรดน้ำผักเราก็ชมสวนดอกไม้ก่อน พี่น้องมาชมสวนดอกไม้ป้าดอกบักนาวไหม ดอกมะนาวร่วงขาว
จูนพูนอยู่ คุณ รากออก เอาไปสักต้น <laughs> ไปไกลบ่เห็น นี่ไหม นี่ ต้องดูใกล้ๆ อันนี้
ได้เวลาละสายแล้ว ใหม่เมื่อใดก็มาส้มแต่สวนพี่น้อง อันนี้มันร่วงโรยแล้ว มันมีเมล็ดไหมเนาะนี่เนาะไม่มี ดอกมะม่วง รดน้ำผักรดน้ำผักบัดที่นี่
ตอนเย็น บ่ตอนเย็นมื้อนี้ก็ตอนเย็นมื้ออื่นสิปลูกมื้อนี้แหละ ตอนเย็นวันนี้แหละ เพราะว่า
ก่อนจะรดน้ำผักเราก็ชมสวนดอกไม้ก่อน พี่น้องมาชมสวนดอกไม้ป้าดอกบักนาวไหม ดอกมะนาวร่วงขาว
หอมแบ่งค่ะหอมแบ่ง ขุดแปลงไว้แล้ว <laughs> ไปไกลบ่เห็น นี่ไหม นี่ ต้องดูใกล้ๆ อันนี้มันสีแห้ง นี่มันจะแห้ง ให้ความอบอ้าวมันสักหน่อย เพราะมันได้ความอบอ้าวจากถุงนี้มันจะ
เม็ดบ่เนาะพี่น้องเอาเม็ดมันไปสักกาจะปลูกกันอย่าง
ออกแล้วก็เป็นเม็ด จังสี่ จังสี่ก็แตกออก เห็นบ่
คอสมอส สวยๆต้นอันนี้ก็ แตกขึ้นแล้วเว้ยได้ปุ๋ยได้ฝุ่น ฝรั่งของเรา
เอาถุงไว้เนาะกับจิไปแบ่งออกคือกันนี่แบ่งออก หอมแบ่ง นี่นะ รากก็ออก ได้2 คืน ตัดไว้ได้2 คืนพี่น้องคือ3 คืนสิพอดีเนาะ เบิ่งหากเพิ่น เอาผักหอมป้อมกับผัก ซี่กันเอามาน้ำไว้คือกัน
สวยๆต้นอันนี้ก็ แตกขึ้นแล้วเว้ยได้ปุ๋ยได้ฝุ่น ฝรั่งของเรา
หอมแบ่งค่ะหอมแบ่ง ขุดแปลงไว้แล้ว อันนี้ก็ได้ สี่ต้นนี่นะพี่น้องคันเอาห่อไปปลูกนี่ นี่สิมีสองสิแบ่ง
มาดูดอกดาวเรืองโอ้ สวยงามคักพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็ไว้สนิ
ผักหอมป้อมกับผัก ซี่กันเอามาน้ำไว้คือกัน
เหลืองมันคือบ่งามโอ้ผัก